ทำไมร่างกายของผู้ชายถึงแม้จะแก่แล้วแต่ยังสามารถสร้างอสุจิได้ครับแต่ว่าทำไมของผู้หญิงไม่สามารถสร้างไข่ได้ครับ
ผู้หญิงครับเมื่อเริ่มเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์รังไข่จะเริ่มทำการผลิตไข่ครับไข่ที่ผู้หญิงผลิตเนี่ยมันมีอยู่ในรังไข่อยู่แล้วแหละตั้งแต่เกิดมันแค่เอาบางส่วนออกมาแล้วเจริญเติบโตให้เป็นไข่ที่สมบูรณ์ถูกไหมครับเพื่อที่จะเกิดการปฏิสนธิพอหมดวัยเจริญพันธุ์ก็คือประมาณ45ปีขึ้นไปรังไข่จะเริ่มหยุดทำงานและ50ปีไปปุ๊บรังไข่จะหยุดทำงานเลยถึงแม้ว่ายังมีเม็ดไข่เหลือ ถูกไหมครับนั่นก็คือกลไกของการมีประจำเดือนหมดประจำเดือนผู้หญิงถามว่าทำไมเป็นแบบนั้นคำตอบก็คือไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเป็นแบบนั้นแหละแต่ผู้ชายต่างกันตรงนี้ว่า ผู้ชายการผลิตตัวอสุจิก็จะเริ่มต้นตอนเริ่มนะครับเข้าสู่วัยหนุ่มตอนที่พวกน้องๆเริ่มมีอาการฝันเปียกนั่นแหละนะครับและมันก็ผลิตต่อไปเรื่อยๆแต่เมื่ออายุเกิน40ปีขึ้นไปการผลิตจะเริ่มลดลงแต่ไม่หมดครับเพราะฉะนั้นผู้ชายหลายต่อหลายคนในสมองจึงคิดถึงเรื่องนั้นจนกระทั่ง1วินาทีก่อนตายครับ นะก็เพราะว่ามันจะมีฮอร์โมนและมีพวกนั้นอยู่เมื่อมีตัวสเปิร์มอยู่ธรรมชาติก็พยายามที่จะให้มันหลั่งออกมาจริงไหมครับ แต่ดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นนั่นคือธรรมชาติแค่นั้นเองถามว่าทำไมเป็นแบบนั้น เพราะว่าเราจะนั่งมองว่าระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายใครเสียชีวิตก่อนกันครับ ตอบดังๆหน่อย ผู้ชายเราเห็นว่าผู้หญิงเนี่ยคนชอบว่าผู้หญิงแก่ง่ายตายยาก หัวเราะกันจริงผู้ชายแก่ยากครับตายง่ายครับเพราะฉะนั้นผู้ชายไทยเสียชีวิตก่อนผู้หญิงประมาณ7ปี และผู้ชายทั่วโลกก็เสียชีวิตก่อนผู้หญิงโดยเฉลี่ยประมาณ7ปีถ้าไม่ดูแลสุขภาพดีๆและสัตว์โลกทั้งหลายเราจะเห็นว่าตัวผู้หรือตัวเมียมีมากกว่าครับ ตัวเมียครับเพราะตัวผู้ไปไหนหมดครับมันตายหมดเพราะฉะนั้นก็ต้องทำให้ตัวผู้เนี่ยสืบพันธุ์ได้เยอะๆครับนั่นก็คือกฎเกณฑ์ธรรมชาติอาจจะเป็นกรณีนั้นก็เป็นได้นะ